อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง เมอร์รี่GAMING ด้วยนะคะ <laughs> รถแข่ง รถแข่ง อุ๊ย โอ้ย อ้าว
ได้จะเอาแบบนี้ใช่ไหม ไปเปลี่ยนรถแป๊บนึงเดี๋ยวเจอกัน
โอ้ย อุ๊ย รถพลิกคว่ำเลย
อุ้ย
โอ้ย
รัดเข็มขัดยัง
รัดแล้วค่ะ เวียนหัวเลย โอ้โห รถบัมปะเนี่ย อือหือ โอ้โห รถชาน โอ้โห
เอ๊ะกาลาดอยู่ไหนวะเนี่ย
อุ้ย
ก็ตำรวจ เอ้ยชนนี้ชนหน่อยมันเป็นอย่างงี้วะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมแล้วมันก็วาร์ปหนี ทำไมเป็นคนอย่างนี้วะ
ทิ้งห่างแล้ว จะเจอกันอีกไหม โอ้ ถึงโรงพยาบาลแล้ว ไม่มาแล้วมั้ง
บอกมันว่ามันดักรออยู่ตรงนี้ ไว้ที่เก็บรถนะครับเดี๋ยวไปนั่งรถผม
ค่ะ เฮ้ย อย่าชนดิ ชนเลยเหรอ ชนเลยเหรอ โหดนะคะเนี่ย
กำลังเลือกรถเลยแม่งชนกระเด็นเลย
หมอครับ ผมซื้อพาราหน่อยดิ
รอก่อนนะคะ <laughs> ไม่ใช่ชนด้วยกันนะ
กำลังยืนเลือกรถเลยมันชนกระเด็นเลย
<laughs>
ต้องหนีไปเลือกรถก่อน
เอาอีกแล้ว โอ้ย
อะไรของมึงวะเนี่ย
จะเอาให้แบนเลยใช่ไหม
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ไปยัดบินที่มัน นี่ทำไมกดหัวผมอะ
ขอโทษ โอ้โห เขาเร่งเครื่องรอแล้ว ใจเย็นนะ ใจเย็นค่ะ ใจเย็น <laughs> โอ้ เดี๋ยวไม่เดี๋ยวที่ชุบไม่พอไม่ใช่หรอก
ไอคนนี้ใส่ไม่ดี
ใครจะไปนิสัยดีเหมือนคุณนะหลอกผู้หญิงไปทั่ว
เอ้า ว้าไปอีกแล้ว
บ๊ายบายนะครับคนดี
โอ้ย อ้าวแล้วผอไปไหนอะ ทำไมเมื่อกี้เห็นผอวาร์ปอะ
มันไปไหนแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ไม่รู้เขาขับรถออกไปค่ะ
แหมพอเปิดรถคันนี้มามึงไม่กล้าสู้เหรอ
ที่นี่ที่ไหนอะ